น้ำ รพีภัทรเปิดใจล่าสุดนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเจ้าตัวเองก้าวเข้าสู่วงการมาสักระยะแล้วนะคะ ปัจจุบันเองก็ไปใช้ชีวิตที่มีความสุขมากๆค่ะ ล่าสุดเมื่อวันที่สองมกราคม น้ำไปโผล่รายการคุยแซ่บโชว์ช่องวันสามสิบเอ็ด ซึ่งโอกาสนี้ก็เปิดเผยว่าตอนนี้หมดสัญญากับช่องมากสีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระ ผมอยู่ในสัญญากับทางช่องมา ยี่สิบ ปีครับ พอหมดสัญญา ตอนนี้ก็อยากจะลองอะไรใหม่ๆ เจอทีมใหม่ๆ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ ตลอดระยะสัญญาที่ผ่านมาทำเต็มความสามารถ ไม่อยากให้มองว่าเป็นการไม่ต่อสัญญานั้น คือเป็นการเนรคุณ ตอนนี้อิสระแล้วสามารถเรียกใช้ปีใหม่ ยังไม่มีเรื่องไหนติดต่อเข้ามา ฝากถึงผู้จัดละครช่องวันสามสิบเอ็ดด้วยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผยค่ะ